สวัสดีค่ะ <coughs> เพื่อนๆวันนี้นะคะเพียต้มจืด หมูสับใส่สาหร่าย ใส่วุ้นเส้น สาหร่ายทะเลน้ำลึก <laughs> น้ำลึกจริงเปล่าไม่รู้ นี่ค่ะ น้ำซุปก็มี น้ำกระเทียมดองซีอิ๊วขาวเกลือ รสดี น้ำตาล แล้วก็ ใส่กระเทียมค่ะ1หัวทุบใส่ลงไปแล้วก็เติมน้ำ พอเติมน้ำแล้วก็มาตั้งให้เดือด พอเดือดแล้วเราก็ เอา บีบหมูบดใส่ลงไป หมูบดหรือว่า หมูบดหรือหมูเด้งหมูอะไรก็ได้ ใส่ลงไป แล้วก็พร้อมด้วยวุ้นเส้น พร้อมด้วยวุ้นเส้น ต่อจากนั้นก็ต้มต่อให้เดือด ให้เดือดจนหมูสุก จนหมูสุก พอหมูสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะเอามา เราก็จะตักเท ลงไปในถ้วยที่เราใส่ ไอเนี่ย ใส่สาหร่ายทะเลไว้อะ เราก็จะตักใส่ไว้เลย ไม่ต้องเอาสาหร่ายทะเลไปต้มนะ ตักใส่แล้วก็ ต้นหอมผักชี แล้วก็ พร้อมเสิร์ฟเลย